สวัสดีครับมาพบกับช่อง Stop Bike ในคลิปนี้ครับผมมาลุยกันถึง โรงกลึงของช่างเซะของกรุงเทพครับโอ้โห เป็นครั้งแรกครับที่ผมได้เข้ามาที่นี่นะครับแล้วก็น้าก็อนุญาตให้ผมเข้ามาถ่ายได้ก็ต้องขอบคุณน้าด้วยที่อนุญาตให้ผมได้เข้ามาที่ร้านนะครับ มาดูกันนิดนึงครับว่าร้านของ ช่างเซะหรือบังเซะที่หลายคนรู้จักกันดีเนี่ยครับ เขามีอะไรบ้างนะครับโอ้โหก่อนอื่นเลยต้องบอกว่าที่นี่เป็นโรงกลึงด้วยนะครับแล้วก็ รับปั้นงานสร้างงาน ให้กับ ให้กับ ลูกค้าที่มีความต้องการ อะไร ที่ต้องบอกว่า บางบางคนเขาก็ต้องการอะไรเฉพาะอะเนาะครับที่นี่เขาก็รับสร้างแล้วก็รับปั้นด้วยนะครับ โอ้นี่ นี่ครับ อันนี้ปั้น กลึงอะไรอยู่ครับเนี่ย
พันซิม
อ๋อครับผมแต่ละงานแต่ละส่วนก็จะแบ่งหน้าที่กันไปอันนี้ครับน้าน้าเขาอยู่นี่ครับน้าเขาก็ ทำงานอยู่น้าก็บอกให้ผมถ่ายไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับเพราะว่าที่นี่ จะเป็นการสร้างอะไรแบบครบวงจรนะครับ ทั้งรถเกียร์และรถสายพานนะครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกโซนหนึ่งครับ ตัวนี้ ทำสองวาล์วอยู่ใช่ไหมครับ อันนี้เป็นงานลูกค้าเช่นกันนะครับอืม แล้วข้างในครับข้างในไปพี่เขาทำอะไรกันอยู่ครับน่ะ นี่ครับก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งนะครับที่ ที่เอาไว้สร้างงานแล้วดูงาน ดูงานของช่างเซครับค่อนข้างที่จะเยอะทีเดียว นะครับไปตรงไหนก็มีแต่เครื่อง แล้วก็ฝาเต็มไปหมดเลยนะครับ ผมก็เลยเอามาให้ดูกันว่าช่างเซ มี งานอีกด้านหนึ่งนะครับที่หลายคนอาจจะไม่ค่อยได้เห็นนักนอกจาก นอกจากรถแรงๆในในสนามแล้วนะครับในส่วนของที่ร้านเองต้องบอกว่า ครบเครื่องทีเดียวนะครับ ผมเชื่อว่า เอฟ ซี ของช่างเซหลายคนเองก็ที่ติดตามอยู่ก็ ก็น่าจะได้เห็นในอีกในอีกแบบหนึ่งนะครับ ที่ร้านมีอะไร มีอะไรที่สามารถสั่งเอาไปประกอบเองก็ได้ด้วยเหมือนกันนะครับ แต่อย่างคันนี้ก็เป็นงานงานสร้างขึ้นมาใช่ไหมครับพี่เพราะว่าคันนี้เป็นเวฟ เป็นเวฟหัว ซี บี นะครับ ยังไม่เสร็จคันนี้ นะครับ เวฟหัว ซี บี โอ้โห คันนี้ลูกหายแล้วพี่หกสามเนาะ ครับ นี่ครับ ส่วนด้านใน ด้านในจะเป็นรถแข่งนะครับที่ นะเขาจัดเตรียมเอาไว้นะครับก็อย่างที่เห็นก็จะมี Super Open นะครับพวกรุ่นละลายซับเนี่ยแล้วก็ มีเวฟบังลมตลอนะครับ จอดอยู่ แล้วก็นอกนั้นก็จะเป็นในส่วนของผลงานที่นะเขาสร้างเอาไว้นะครับก็จะมีถ้วย นะครับรวมถึงอะไหล่ที่ครับที่นะเขาได้จัดเตรียมเอาไว้นะครับ นี่ก็จะมี แผงคอนะครับแล้วก็ นี่ครับ คาบูเนาะ แคมก็มีครับ นี่รวมถึงพวกชุดเฟืองเกียร์เฟืองท้ายนะครับงานฝา นี่ครับ ก็เลยเอามาให้ชมกันนะครับมาเดินดูร้านของน้ากันนิดนึงนะครับรวมถึงลูกสูบเองก็มีนะครับมี หลายสเปคทีเดียว หกสิบหก ห้าเก้า แปดสิบเอ็ดนะครับหกสิบสาม ในอ๋อนี่เครื่องวัดหัวฉีดนะครับแรงดันหัวฉีดก็มีด้วยเหมือนกันนะครับ ตรงนี้นะเขาก็ แยง ที่ร้านส่วนใหญ่ตอนนี้เป็นงานประเภทไหน เยอะนะครับนะ
เป็น
เวฟ
เวฟร้อยยี่สิบห้าครับ
เวฟร้อยยี่สิบห้าครับ อืม ทั้งยี่สิบห้าแล้วก็ตัวพวก แอล อี ดี อะไรอย่างนี้ก็วิ่งเข้ามาเยอะใช่ไหมครับ
ก็มีครับ
อืม อันนี้ทำ สองวาล์ว นะครับ ก็เป็นบรรยากาศในร้านครับ ที่ เอามาให้ชมกันนอกจากที่ร้านแล้วนะครับใน ในส่วนของหน้าเพจเองนะก็จะมีอะไรใน รุ่นอื่นๆนะครับเอาไว้ เอาไว้ให้ชมกันเพราะว่าหลายคนที่ต้องการอะไรนะครับก็สามารถไป ไปลองสอบถาม นะครับน้ากันได้ว่า รุ่นนี้แบบนี้มันใช้อะไรกับกับรุ่นไหนได้บ้างนะครับ นะครับ ก็เป็นคร่าวๆที่ ผม มาให้ชมกัน มากกว่าก็เป็นบรรยากาศภายในร้านนะครับ อืม ต้องบอกว่าตอนนี้ยิ่งตอนนี้เวฟ มาค่อนข้างแรงค่อนข้างแรงทีเดียวกระแสตัวเวฟนะครับ รับสร้างงานทุกแบบ แต่คันนี้โอ้โห แอล อี ดี ของน้าเขาก็มีครับแต่เป็นรถขี่เล่นซะมากกว่านะครับ ผมให้ดูคันนี้ไปพลางๆก่อนครับ เอฟ ซี ช่างเซนี่ต้องบอกว่ามีไม่น้อยทีเดียวที่ติดตามผลงานของน้าเขาอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นในสนามหรือว่าที่ร้านนะครับ งานก็ ปั้นกันออกมาทุกวันครับ งานทุกอย่างนะจะ ใส่ใจในเรื่องของรายละเอียดกันพอสมควรเลยทีเดียวนะครับทุกอย่างนี่คือต้องออกไปแล้วต้องชัวร์นะครับ นี่นะครับ รถแข่งก็มีผมก็เดินเล่นไปเรื่อยๆครับ งานสองวาล์วสี่วาล์วนะครับ หรืออะไรในรุ่นอื่นๆ ก็ลองทักกันเข้ามาได้นะครับลองมาสอบถามนะดูได้ว่านะเขา เขา มีอะไร ทุกแบบอยู่แล้วนะครับ อย่างพวกแคมพวกวาล์วเองนะครับก็ลองมาสอบถามกันดูได้นะครับแคมก็มีหลายสเปคหลายแบบ หลายระยะนะครับ ทั้งระยะลิฟต์ระยะองศานะครับ โอ้นี่เป็นมุมสร้างแคมครับ นะครับ ไม่ใช่แค่แค่เรื่องของสี่จังหวะอย่างเดียวนะครับสองจังหวะเองนะเขาก็ ทำไว้เหมือนกันนะครับ น้องว่าผลงาน นะแกมีเยอะทีเดียว อันที่ผมเอาไปให้ดูเป็นแค่ส่วนส่วนหนึ่งเท่านั้นเองนะครับ ส่วนงานที่ร้านต้องบอกว่าเยอะจริงๆ โอ้เครื่องกรองเพียบเลย นะครับ ส่วนใหญ่ลูกค้าแล้วก็มีทั้งที่ อยู่ต่างจังหวัดครับก็มีแบบส่งงานมาให้ทำนะครับแล้วก็เอางานมาให้ทำถึงที่ร้านก็มีเยอะนะครับ ลูกค้าหลายคนที่ต้องการงานเฉพาะด้านเฉพาะสเปคนะครับ ก็สามารถระบุมาได้ว่าอยากจะได้อะไรแบบไหนนะครับนะเขาก็รับสร้างให้เพราะว่าดูเครื่องไม้เครื่องมือ ของน้าเองเขาก็นี่แหละครับพร้อมที่จะสร้างงานให้ลูกค้าได้ทุกอย่างเหมือนกันนะครับมีแท่นกลึงนะครับ เอาไว้พร้อมเลย นะครับ <coughs> ช่วงนี้เป็นช่วงที่ยังไม่มีการแข่งขันนะครับนะเขาก็จะสร้างงานให้กับลูกค้าไปเรื่อยๆนะครับให้กับลูกค้าที่มีออเดอร์เข้ามานะครับ ฝามีทุกแบบจริงๆนะครับ อันนี้เป็นงานที่กำลังจะทำใช่ไหมครับอันนี้เสร็จแล้ว
ก็รอทำเหมือนกัน
ก็รอทำเหมือนกัน ถ้าใครสนใจก็สั่งอะไรเข้ามาได้เข้ามาได้ครับอยากจะได้แบบไหนข้อเหวี่ยงหรือฝาหรือเสื้อนะครับ หรือแคมหรือวาล์วนะครับ ลองลองสอบถามน้ากันเข้ามาได้นะครับใครที่อยากต้องการใครต้องการอะไหล่แบบไหนเอาไว้ใส่รถแข่งนะครับหรือว่าอาจจะเป็นรถใช้งานทั่วไปนะครับ อ่ะก็ พอหอมปากหอมคอเนาะครับกับการมาเดินเที่ยว ร้านของ น้าเขานะครับก็ต้องบอกว่าต้องขอขอบคุณน้าด้วยที่น้าเปิดโอกาสให้ผมได้เข้ามาเที่ยวนะครับ ก็ ส่วนส่วนคนที่จะติดตามนะครับก็ไป ไป ดูได้ในเพจของ ของช่างแซะ มอกรุงเทพเองนะครับ เพราะในนั้นนะก็จะมีอะไรที่เอาไว้บอก อ๋อแล้วก็เอาไว้ลงให้กับลูกค้าได้ชมมันอยู่เรื่อยๆนะครับ นี่ช่างเซก็ เก็บงานให้กับลูกค้าอยู่นะครับ โอเคก็เอามาให้ชมกันครับ นี่อันนี้เป็นงานข้อเหวี่ยงใช่ไหมครับ อืมเป็นงานข้อเหวี่ยงครับ <laughs> ขอขอซิ่งด้วยครับนะ นี่แหละครับ งานข้อเหวี่ยง นี่แหละครับจะยืดเท่าไหร่จะใช้ก้านอะไรแบบไหนครับปรึกษาหน้าได้นะครับ แล้วก็อันนี้มาถ่วง อืม หัวใจสำคัญเลยนะข้อเหวี่ยงเนี่ยครับ อืม เรียบร้อยครับ ก็เลยเอามาให้ชมกันครับมีโอกาสได้เข้ามาก็เนี่ยแหละครับ มีโอกาสมาถึงร้านแล้วก็ชมกันไปครับเต็มๆ มายัง balance อยู่ครับสร้าง balance ก่อน ใช่ไหมครับอันนี้สร้าง balance อยู่ใช่ไหมครับ ยังไม่ได้ก็ตอกหน่อย เพื่อให้มันได้ศูนย์ถ่วงที่ดีที่สุด ได้ยัง ปึ๊บ มาดูอีกอย่างครับ จะคว้านจะตีปอกนะครับ งานกลึงทุกอย่าง อ่ะก็ นี่แหละครับ มาให้ดูให้ชมกันนะครับ ร้านของช่างเซะ คงฝากเอาไว้เพียงแค่นี้ครับสำหรับ เอฟ ซี ที่อยากจะเห็น โรงกลึงของช่างเซะเองนะครับ เลยเอามาให้ชม รถแข่งก็แรง สี่วาล์วก็มีนะครับ อะไรอยากได้แบบไหนก็ลองทักมากันเข้ามาดูนะครับ เซะมอกรุงเทพครับจัดให้ โอเคครับผมก็คง ลาไปด้วย อันนี้เป็นชุดสี่วาล์วนะครับ ชุดสี่วาล์ว ครับ ต้องการลูกขนาดไหนปอกขนาดไหนนะครับ ก็ลองคง คงเข้ามาสอบถามกันดูได้นะครับช่างเซะ จัดให้ได้ครับทุกอย่าง แคม ก็เป็นอีกมุมหนึ่งครับ ผมคงฝากเอาไว้เพียงแค่นี้ครับถ้าใครสนใจยังไงก็ เข้ามาสอบถามนะกันดูเนาะ ว่าอยากได้อะไรชิ้นไหนแบบไหนนะครับทั้งรถเกียร์รถสายพานรถสองจังหวะก็มีใช่ไหมครับพี่ทุกอย่างครับ <laughs> นี่ครับ โอ้อันนี้ตัวนี้ครับคาบูแฟตสไลด์ครับ ผมฝากไว้เพียงแค่นี้แล้วครับไปแล้วครับเอามาให้ชมกัน พอหอมปากหอมคอครับช่างเซมองเทพทักกันได้นะครับ นะครับลากันไปกับเจ้าตัวรถ สวยๆ Super Open มีสองคัน เอาไว้เจอกันใหม่ครับคราวหน้าครับเผื่อ เดี๋ยวเอาไว้ว่างๆครับเราค่อยมาชมตัวรถของช่างเซอีกกันดูอีกทีนะครับ คราวนี้ผมก็คงลากันไปจริงๆแล้วครับสวัสดีครับ